กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรดีกว่าปาปมิตร ปาปมิตรไปเรื่อย เข้าป่าเข้าพงเข้า
ทีนี้ก็คือ ไปวางข้างหน้าท่าน อย่าเอาลงเลยนะคุณลุง เดี๋ยวไปช่วยกันประคอง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะลุง
สาธุ
หมุนมาหมุนด้านหน้า
มาทั้งตัวและหัวใจขอบคุณ
อธิษฐานดีสาธุ
สาธุค่ะ คุณเกดต้องฝั่งนี้ คุณเกดขาฝั่งนี้ใช่ ข้างๆกับโคมอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
kumamoned เดินเร็วมาปิดท้ายขบวนดีมากดีมาก
ขอต้องปิดร่างกายก่อน
เดี๋ยววันนี้ไปปล่อยปลากลางแม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะนั่งเรือจ้ะจ้ะ
พิมพ์ไปทางหัน โอเคเดี๋ยววันนี้เราต้องไปปล่อยปลากลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะโดยเรือนี้
ที่เรา ไม่ได้คาดคิดเลยนะคะ
เรา
อันนี้ส่งผลบุญสาธุค่ะทุกคน
มีคนมองเข้าไปบาย
กลับมา
ไอติมไปจ้า
เอามา10ถ้วยเลยค่ะ
หน้ามา
10ถ้วย
นักแสดงเก่งทั้งหมดเลยทุกคนนะ
ไอติมตาละลายแล้วเนี่ยถ้วยแรก